เฮ้ย ใครยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย เอ๊ะ นี่คุณคือผีชาวญี่ปุ่นใช่ไหม
นี่เธอรู้จักฉันด้วยเหรอ
รู้จักสิ ว่าแต่เธอมาทำอะไรอยู่ตรงนี้เหรอ
เฮ้ย ตกมาได้ไงเนี่ย หรือว่าลมมันจะแรง แต่หน้าต่างก็ปิด แล้วลมมันมาจากไหนอะ
ทำอะไรต่อดีนะ สวัสดี อยู่คนเดียวเหรอ
เฮ้ย เสียงใครอะ หรือว่าเสียงในทีวี
ได้ยินด้วยเหรอเนี่ย เธอมาเป็นเพื่อนกับฉันไหม
เฮ้ย นี่มันเสียงอะไรเนี่ย เฮ้ย ไม่ดูแล้วดีกว่า
อ้าว ไปไหนล่ะ
ฟังจากที่เธอเล่าแล้ว ถ้าฉันเป็นคน ฉันก็ไม่กล้าเล่นกับเธอหรอก แล้วเธอจะทำยังไงต่อล่ะ
ทำยังไงเขาถึงจะเป็นเพื่อนกับเราเนี่ย อืม คิดออกแล้ว
ทำไมน้ำมันลดไปเยอะจัง เมื่อกี้เรากินมานิดเดียวเอง
อืม สงสัยเมื่อกี้คงน้อยไป
เฮ้ย เพะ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 
ผี จะไปไหนหรอ มาเล่นด้วยกันก่อนสิ
อะไรอีกจะกินก็กินไปเลยนะน้ำเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
มีอะไรอีก
ไม่ต้องกลัวฉันหรอกนะ ฉันน่ะเป็นผีใจดี ฉันแค่อยากมาเล่นด้วยเฉย
ไม่เอาอ่ะไม่เล่น
ๆ อ้าว ไปซะแล้ว ยังไม่ทันได้เล่นด้วยเลย
โห ทำไมทำแบบนั้นล่ะ เป็นใครก็ต้องตกใจทั้งนั้นแหละ
เพื่อนกลับกันหมดแล้ว น่าเบื่อว่ะ เมื่อไหร่งานฉันจะเสร็จเนี่ย
เฮ้ย มันเลื่อนเองได้ไงอะ ไม่ ฉันคนจิตแข็ง ฉันไม่เชื่อเรื่องผี เรื่องนี้ต้องมีคำตอบทางวิทยาศาสตร์ ฉันต้องพิสูจน์ให้ได้ นั่นไง ฉันว่าแล้วพื้นตึกมันต้องเอียง เก้าอี้มันเลยไหล
หยุด
เฮ้ย ใครบอกให้หยุด มีคนบอกให้หยุด ลูกแก้วก็เลยหยุด วิทยาศาสตร์ต้องมีคำตอบ หยุด เห็นไหม ฉันก็ทำได้ แค่พูดตอนที่มันใกล้จะหยุด แล้วเมื่อกี้เสียงใครพูด เฮ้ย ทำไมกลับบ้านไม่ยอมปิดคอมเนี่ย เฮ้ย นี่คอมมันเลือกคลิปเองได้ด้วยเหรอเนี่ย ไม่ได้ เรื่องนี้ต้องมีคำตอบทางวิทยาศาสตร์ ต้องมีคนเปิดโปรแกรมทิ้งไว้ ถ้ามองในหลักวิทยาศาสตร์แสดงว่าหลอดต้องเสียพรุ่งนี้ต้องเรียกช่างมาเปลี่ยน ตรงไหนมันหลวมเนี่ย เอ้าปลั๊กไม่ได้เสียบ เดี๋ยวนะ คอมมันติดเองได้ไงอ่ะ หมายความว่า เรื่องนี้วิทยาศาสตร์ไม่น่าจะมีคำตอบแล้ว
สวัสดี มาเล่นเกมด้วยกันไหม
ผี
อ้าว
ฟังจากที่เธอเล่าแล้ว ถ้าฉันเป็นคนก็ไม่กล้าเล่นกับเธอหรอก
อ้าวเหรอ ก็ฉันไม่รู้นี่ ฉันคิดว่าเล่นแบบนี้แล้วคนเขาจะสนุกไปด้วย
แล้วทำไมเธอไม่เป็นเพื่อนกับผีตัวอื่นล่ะ จะหาเพื่อนเป็นคนทำไม คนน่ะเขาไม่เป็นเพื่อนกับผีหรอก
ฉันไม่อยากเป็นเพื่อนกับผีหรอก แต่ละตัวก็เอาแต่ร้องห่มร้องไห้ บางตัวก็หน้าตาน่ากลัว ไม่เห็นจะทำตัวสนุกเลย
นึกออกแล้ว ถ้าเธออยากมีเพื่อนเป็นคนจริงๆ ฉันจะแนะนำให้รู้จักนะ
จริงเหรอ
ฉันมีเพื่อนคนหนึ่งที่เขาไม่กลัวผี เขาน่าจะเป็นเพื่อนกับเธอได้นะ
อืม งั้นพรุ่งนี้เธอช่วยพาฉันไปหาเขาหน่อยนะ
เป็นไรอะซิวทำไมไม่เล่นด้วยกัน
เราคิดถึงผีร่มอ่ะพี่เซน
พักเนี้ยผีเริ่มไปไหนก็ไม่รู้ ไม่มาหาเราเลย
สงสัยเขาคงลืมเราไปแล้วล่ะพี่เซน
พี่ก็อย่างนั้นแหละ เฮ้ยนั่นไงผีเริ่มมาแล้ว
จริงด้วยอ่ะพี่เซนกำลังพูดถึงก็มาเลย
ไปหาพี่ร่มกัน
สวัสดี เธอเป็นยังไงบ้าง
ก็สบายดีนะ แล้วนายอ่ะเป็นยังไงบ้าง
ฉันก็สบายดีนะ
ทำไมหายไปตั้งนานไม่เห็นมาหาพวกเราเลย
ฉันไปเที่ยวเมืองผีมา ก็เลยไม่ได้มาหาพวกเธอ ขอโทษด้วยนะ
พี่เซนผีอะไรอ่ะพี่เซนน่ากลัว
ไม่รู้เหมือนกันอะซิว
เห็นไหม ฉันบอกแล้วว่าไม่มีใครอยากเล่นด้วยกับฉันหรอก
เซนกับซิลไม่ต้องกลัวนะ ผีตัวเนี้ยเขาเป็นผีใจดี
ฉันไม่ทำร้ายพวกเธอหรอก ฉันน่ะเหงา ฉันอยากมีเพื่อน
เขาไม่ทำร้ายพวกเราแน่นะ
ไม่หรอก ไม่ต้องกลัว
เธอจะมีเพื่อนนั่นใช่ไหม ได้ งั้นเดี๋ยวเราสองคนเล่นกับเธอเอง
จริงเหรอ
เล่นจับกันดีกว่าเธอเปลี่ยนก่อนเลยนะ
จับใครก่อนดีนะ
<laughs>